บอกว่าหัวเชื้อนมเนยครีมไม่มี
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับร้านตี๋น้อยตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเช้านี้เราจะมาอัปเดตของเข้าแต่เช้าเลยนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับพี่ๆครับ อันนี้เป็นเพียงบางส่วนนะครับที่เข้ามานะครับพี่ๆครับ เป็นของแต่งร่วมกับกล่อง นะครับ MEIHO นะครับ เป็นพวก BM 5000 7000 9000นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไซส์ Pocket นะครับ BM หนึ่งสองศูนย์ นี่จะเป็นของแต่งตามรูปนี้เลยนะครับ ซึ่งจะเอาไว้ใส่กับกล่องในตระกูล VERSUS นะครับ MEIHO นะครับพี่ๆตัวนี้นะครับมีเข้ามา สี่ อันนะครับพี่ๆเลือกซื้อหาไปใช้กันได้นะครับ ก็จะมี guideline บอกให้แบบนี้นะครับ ในการตกแต่งนะครับพี่ๆครับ อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือสายสะพายนะครับพี่ๆนี่สายสะพายกับกล่องนะครับ ปกติจะเป็นแบบหิ้วใช่ไหมนะครับพี่ๆอันนี้คือเอาสายสะพายมาให้ด้วยนะครับ สั่งมาให้เอาใจพี่ๆนะครับ อันที่สามนะครับนี่คือกระบอกนะครับ เอาไว้ใส่แก้วน้ำนะครับ นี่ของแต่งเห็นไหมครับ นะครับ เป็นแบบนี้เลยใส่ง่ายนะครับ เป็นพลาสติกแข็งแรงมากๆนะครับ ต้องเรียกได้ว่า MEIHO จากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นกล่องใส่อุปกรณ์ตกปลาที่แข็งแรงมากๆนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับ Light Game Case นะครับ เอาไว้ใส่พกพากระเป๋านะครับ ใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับ ใส่ได้สบายๆเลยนะครับ เป็นเกมเล็กๆนะครับ เราพกพาสะดวกเราก็จัดของออกทริปเล็กๆเนี่ยนะครับ ใส่กระเป๋าหลังนะครับ ออกไปตกปลานะครับ ได้สบายๆนะครับ ตัวนี้ MEIHO Light Game Case นะครับ Made in Japan นะครับพี่ๆนะครับ ตัวด้านในของกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูกันก่อนนี่ นะครับ เราสามารถแบ่ง นะครับ ช่องใส่อุปกรณ์ได้สบายๆเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้เป็นของ MEIHO ที่เข้ามาบางส่วนแล้วก็บอกใส่คันนะครับ ก็บอกใส่คันนะครับ เดี๋ยวจะตามมานะครับ อย่างตามรูปนะครับ เป็น guideline วันนี้จะเข้ามาในส่วนของนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับ ใส่กับข้างกล่องนะครับ พวก BM นะครับ แบบนี้เราก็สามารถใส่กล่อง สามศูนย์สองศูนย์ ได้นะครับสองใบนะครับ สบายๆนะครับ ส่วนกระบอกใส่คันตัวนี้นะครับ ขนาด สองห้าศูนย์ เนี่ย เดี๋ยวจะตามเข้ามานะครับ พี่ๆ รอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวของจะเข้ามา ส่วน guideline เห็นไหมครับ นี่คือการ ตกแต่งนะครับ ของเล่นกับ MEIHO นะครับ ได้สนุกมากเลยนะครับ เอามาซื้อหาอุปกรณ์ไปใช้กันนะครับ ในราคาไม่แพงนะครับ กับพลาสติกเกรดคุณภาพจากญี่ปุ่นนะครับ พี่ๆครับ และยังมีนะครับ นี่เลยยังมีของให้พี่ๆได้เลือก อันนี้เป็นรุ่นใหม่ นะครับ ตัวนี้เป็น วี เอส เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ เอ็น ตัวใหม่ล่าสุด เดี๋ยวทำรีวิวให้พี่ได้ชมนะครับ พร้อมกับออปชันที่มาเนี่ยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ รุ่นนี้มีเข้ามาไม่เยอะนะครับ ส่วน BM ห้าพัน เจ็ดพัน และ เก้าพัน ยังมีของให้พี่ได้ซื้อหาไปใช้ใส่อุปกรณ์งานหน้าดิน งานกระพง งานเก๋างานกุเลานะครับ ออกทริปทะเลได้อย่างสบายๆนะครับ กับกล่องไมโฮนะครับ เลือกเอานะครับพี่ๆครับ และวันนี้นี่สายเอ็นเข้ามาเพิ่มเติมอีกแล้ว พร้อมกับรอกเลี้ยวบีซาเบอร์เบอร์ สี่พัน สายเอ็นก็จะเป็นแชมเปี้ยนบิ๊กเกมนะครับ ที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ก็มีมาไม่เยอะนะครับ อันนี้สั่งไปเอามารองรับกับเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็ให้พี่ได้เลือกซื้อหาไปใช้การส่วนราคาส่งร้านค้าก็ทักข้อความมาได้เหมือนเดิม และที่สำคัญอันนี้ก็เติมให้อีกเหมือนกันนะครับ คือ N Maxima นะครับม้วนร้อยเมตรแถวต่อนะครับ ก็ได้มาไม่เยอะ น่าจะเริ่มขาดสต็อกแล้วนะครับ สินค้านะครับ เริ่มขาดสต็อกแล้ว อันนี้ก็เข้ามาบางส่วนนะครับ ในขนาด หก ปอนด์และ สิบ ปอนด์ แปด ปอนด์น่าจะหมดแล้วนะครับ ที่ร้านตอนนี้ แปด ปอนด์หมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้ที่เข้ามาให้นะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลานะครับ แล้วก็ร้านค้าที่อยากนะครับได้สินค้าไปขายกันนะครับ สอบถามสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวน้องๆจะคอยตอบข้อความให้นะครับพี่ๆครับ ประมาณนี้กับสินค้าที่เข้ามาในวันนี้อัปเดตให้ฟังคร่าวๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนี่นี่เป็นงานสมิธจากญี่ปุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เข้ามานะครับ มีขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง กรัมนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กรัมนะครับ Amber นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง กรัม งาน ยู แอล กระสูบน้ำไหล งานปาสนาคนะครับ มีให้พี่ได้เลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สีนะครับ ตัวนี้ซิลนะครับ ขนาด หนึ่งจุดสี่ กรัม มี สอง สีให้เลือก อ่า มี สี่ สีให้เลือกนะครับ ชมพูส้มนะครับ แล้วก็ทองแดง แล้วก็สีทองนะครับ ขนาด หนึ่งจุดสี่ ส่วน หนึ่งจุดหก จะมี สอง สีนะครับ Essential นะครับ มี สอง สี หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งจุดแปด ก็มี สอง สี ตัวนี้ได้มาน้อยนะครับ หนึ่งหกหนึ่งแปด เป็นตัวขายมาก รวมทั้งตัวนี้นะครับ เพียวนะครับ สมิธนี่ครับ สองจุดเจ็ด กับ สามจุดห้า นะครับ พี่ๆชอบแบบไหนนะครับ งานกระสูบ งานสนากนะครับ ตีท้ายเขื่อนนะครับ กระสูบน้ำไหลนะครับ ตามแก่งน้อยๆนะครับ งาน ยู แอล Ultralight นะครับ เลือกซื้อหาไปใช้กัน ทักข้อความเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ประมาณนี้อัปเดตสินค้าที่เข้ามานะครับ พี่ๆที่สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ทักข้อความเข้ามาได้นะครับ ทางร้านมีบริการจะส่งให้นะครับ เอาไปใช้กันในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ